สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักนะคะ ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ เช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่อง คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาไลฟ์สดก็จะสามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ ส่วนพี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ปรึกษาปัญหาหัวใจ อึดอัดไม่สบายใจเรื่องราวซับซ้อนสับสน อยากที่จะส่องพลังงานเขาส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ ถ้าปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า 3 วันนะคะ QR code อยู่ในทางหน้าช่องไปที่หน้าช่องแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะมี QR code โพสต์อยู่นะคะ เราจะมาดูนะคะว่าตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไร มาถึงคุณมากที่สุดนะคะ อากาศร้อนๆเปรี้ยงปร้างแบบนี้นะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานในคลิปวิดีโอนี้ โอ้โห ยังไม่ทันไรเลย ภาพหล่นออกมาแล้วนะคะ พุ่งมาเลยทีเดียวนะคะ นี่คืออัศวินไม้เท้านะคะ คือมากับแดดเปรี้ยงปร้างความร้อนแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นความรู้สึกของความร้อนใจนะคะ ฉันสู้ต่อนะ มาอย่างม้าที่มีไฟกระหน่ำ มีไฟแบบลุกโชนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะคะ เขาลุยต่อนะคะ เขาลุยต่อเหรอ มาดูซิว่าอะไรอีกนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรมาถึงคุณที่สุดคะ เขาจะลุยไปต่อใช่ไหม เขายังสู้ไหวอยู่ใช่ไหมคะ สี่เหรียญยังคงกัก ยังคงหวงแหน ยังคงหึงหวงคุณอยู่ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในใจนะคะ เขายังรู้สึกว่าความรู้สึกของเขา ความคิดของเขาอ่ะ เขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปไหน ฉันไม่ปล่อยเธอไปไหนแน่นอน ฉันยังคงมั่นคงกับเธออยู่ตรงนี้ อัศวินเหรียญออกมายืนยัน ฉันมั่นคงกับเธอ ฉันรู้สึกกับเธอเหมือนเดิม ฉันจะทำอะไร ฉันเคยพูดอะไรไว้ ฉันอยากจะทำให้เธอมีความสุข ฉันจะให้อะไรเธอ ฉันก็จะที่จะเป็นแบบนั้น อัศวินเหรียญนะคะ ผู้ซึ่งนิ่งแต่มีความมั่นคง แล้วก็มองความสัมพันธ์เป็นระยะยาวออกไป รอโอกาสที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อไปได้ รู้สึกว่าจะนิ่งเงียบมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันยังไม่ไปไหนนะคะ รอคอย รอคอยจริงๆด้วย เด็กถือถ้วยรอโอกาสนะคะ รอโอกาส รอจังหวะที่มันจะมาถึง จะเข้าหาคุณได้ยังไง จะจีบคุณได้อย่างไร จะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างได้อย่างไรนะคะ รู้สึกว่า ฉันยังไม่ไปไหนนะคะ ฉันคิดถึงเธออยู่ ฉันส่อง ฉันมองเธออยู่ เดวิล รอคอยโอกาสแบบ ความเป็นบ้า ความร้อนรุ่มนะคะ เหมือนกับว่าโอกาสมันไม่มาถึงสักที จังหวะมันไม่มีสักที จะเข้าหาได้ยังไง จะคุยจะเคลียร์กันได้อย่างไรนะคะ รู้สึกว่ายังไงก็ยังตัดไม่ขาด รอคอยอยู่มากๆเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยดูดี มีเสน่ห์อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ หรืออายุมากกว่าก็จะมีความเป็นคนที่ดูเด็กกว่าวัยหรือว่าสมวัย ขี้เล่น friendly แล้วก็น่ารัก ชอบศิลปะ ชอบ เขาเหมือนกับคนเป็นคนที่แบบเก่งนะคะ เก่งแล้วก็ ชอบความสวยความงามนะคะ ชอบอะไรที่มันเป็น อาร์ตหรือว่า IT อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นคนที่มีความคิด สร้างสรรค์นะคะ อะไรแบบนี้นะ Devil อาจจะเป็นคนที่มี อุปสรรคในเรื่องของความรักสามเศร้าที่หนักมาก่อนก็ได้ หรือเป็นคนทางไกลของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ โอเคนะคะ Devil ดูสินะคะ ความรุ่มร้อน นะคะ ที่มันเป็นไฟลุกขึ้นมาเหมือนอากาศตอนนี้นะคะ มันแดดเปรี้ยงปร้างร้อนมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ารอโอกาสแบบใจจดใจจ่อจริงๆนะ รู้สึกว่าฉันร้อนรุ่มหัวใจเหลือเกิน เพราะฉันอยากที่จะได้พบเจอกับคุณนะคะ Six of Cups อยากจะเจอหน้า อยากเห็นหน้าเหลือเกิน อยากคิดถึง อยากที่จะ ให้เรื่องราววันแล้วก็เวลาเก่าๆระหว่างคุณกับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณกับเขามีอุปสรรคกันใช่ไหม มีปัญหามีประเด็นกันใช่ไหม มีสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดร้องไห้เสียใจกันได้ใช่หรือเปล่า มีความห่างไกลกันเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เขาอยากนี่คือ เขา อยากจะบอกอะไรมาถึงคุณที่สุดเลยนะคะ เขาอยากเจอคุณแล้วคิดถึงคุณมากๆนะคะ คุณได้ไปเดทกันที่ไหนที่ทะเลที่ธรรมชาติด้วยกัน เคยไปดินเนอร์ไปทานข้าวไปดูหนังไปฟังเพลง ไปดินเนอร์นะคะ ใต้แสงเทียนหรือว่าใน rooftop บน rooftop sky bar อะไรประมาณนี้ เขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆแห่งความรู้สึกความอบอุ่นระหว่างคุณกับเขามันมีความสุขเหลือเกิน อยากที่จะดึง moment นั้นกลับมาได้ไหมดูสิ นะคะ คือแบบ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ยอมแพ้นะ ฉันไม่ไปไหน ฉันก็ยังคงกักความสัมพันธ์อยู่ ยังคงอยู่ตรงนี้ที่เดิม แล้วก็รอคอยโอกาส ถึงแม้โอกาสนั้นมันจะมาถึงหรือเปล่า มันจะมีไหม เขาก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คือคิดถึงคุณและอยากพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ มาดูอีกซิว่าได้อะไรอีกนะ ราชาถ้วย King of Cups รู้สึกว่าตอนนี้เขามีอารมณ์ของความอ่อนไหวนะคะ ความอ่อนไหว ความคิดถึง ความเซนซิทีฟ ความรู้สึกเหมือนเขากำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกมันหวนกลับมาในความรู้สึกที่มันดูเซนซิทีฟ ด้วยความที่ว่าเขาคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ เขา friendly ดูดีมีเสน่ห์ เขาอาจจะชอบธรรมชาติ ชอบทะเล รักสัตว์ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เป็นคนเข้าใจผู้อื่น เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นผู้ให้อะไรแบบนี้นะคะ ชอบทำทานก็ได้นะ เป็นคนใจเย็นมากๆเลย และตอนนี้เหมือนกับว่าเขาอาจจะ รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจเขาอาจจะฝันถึงคุณ อาจจะรู้สึกถึงคุณ อาจจะไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วสะท้อนกลับมาทำให้เขา มีความอ่อนไหวในอารมณ์ความรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆมากๆณตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสิ อยากคุยด้วย อยากส่งข้อความหานะคะ อยากพูดคุย อยากติดต่อสื่อสาร อยากเคลียร์นะคะ กับคุณ อยากคุยกับคุณมากๆ The Empress บอกแล้วว่าอยากคุยกับคุณนะคะ ความรู้สึกของความไม่กล้า ความประหม่า ความกลัว ความคิดมาก ความคิดเยอะนะคะ ได้แต่ส่อง ได้แต่มอง ได้แต่คิดถึง ได้แต่อยู่ห่างๆ ได้เก็บ ได้แต่หึงหวง ได้แต่เก็บทุกรายละเอียด อยากที่จะคุยกับคุณ The Empress นะคะ คุณอาจจะเป็นจริงๆเป็นได้ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ เขาอยากที่จะคุยกับคุณ เขารู้สึกว่า จะทำยังไงดีนะคะ นี่คือเขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ คุณเป็นคนที่สวยนะ คุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถ support ดูแลตัวเองได้ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่า มีลูกติดก็ได้ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งคู่ก็ได้นะคะ โอเค อยากคุยกับคุณนะ สามไม้เท้า รอคอยจริงๆ อยากส่งข้อความหา อยากพบเจอ อยากมาเจอกัน ถึงแม้ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นไปยังไง ผลมันจะออกมาเป็นยังไง ฉันไม่ถอยง่ายๆ ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องสู้ เพื่อที่จะ ให้ได้ The Empress นะคะ คิดถึงคุณ แล้วก็รอคอยคุณนะคะ ด้านหลังไพ่เป็น7ไม้เท้านะคะ ในความรู้สึกของการที่จะอยากที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้ยังไม่อยากออกจากความสัมพันธ์ไหนไป ขออภัยค่ะ ยังไม่อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ยังอยากที่จะให้ 10ถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าปกป้องอะ ปกป้องความเป็น พื้นที่ของตัวเอง อยากให้คุณกับเขากลับมาเป็นครอบครัวความอุดมสมบูรณ์ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันเหมือนเดิม หรืออยากที่จะทำให้คุณกับเขายังคงความสัมพันธ์นี้แล้วก็เดินหน้าต่อไป จนถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ The Empress นะคะ คือเหมือนกับ ทุกพลังงานจริงๆ เพราะว่าถ้าก่อนอันนี้มีประเด็นกันมีปัญหามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น ก็อยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หรืออยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณในอนาคต 10 ถ้วย การแต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็มีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะ นั่นเอง ดูสิ เขาก็ยังคงปกป้อง สิทธิ์ของเขาที่จะ อยู่ตรงนี้ รอคอย พบเจอ คิดถึงนะคะ วันเวลาเก่าๆระหว่างคุณกับเขานั่นเอง นะคะ กับ นี่คือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำของเขาอีกนะคะ นี่คือตอนนี้เขาอยากจะบอก อะไรนะคะ มาถึงคุณมากที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำของเขาค่ะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เขายังไม่ว่างเลย เขามีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องจัดการหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูซิ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเยอะหรือเปล่าคะ บางทีบางครั้งคุณกับเขาก็ อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ หรือเขากำลังทบทวนระหว่างคุณกับเขาที่คุยกันนะคะ เหมือนเขาพยายามทบทวน เวลาที่คุณกับเขาคุยกันในแชทในไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ ว่าเราสองคนเข้าใจกันหรือเปล่า หรือว่าเขากับคุณไม่เข้าใจกัน หรือว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ บางทีเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเดาความคิดหรือว่าความรู้สึกของคุณออก เขารู้สึกถึงคุณนะคะ แม้ว่าคุณกับเขาจะ ผ่านมาแล้ว หรือว่าเราจะมีประเด็นกันแล้ว เขารู้สึกถึงคุณอย่างที่บอกค่ะ และเขาคิดถึงคุณด้วย เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ เขาจำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นได้ แล้วก็จำทุกรายละเอียดที่เขาคุยกับคุณได้ค่ะ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจบางครั้งเวลาคุณกับเขาสนทนากัน มันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน หรือเขาพยายามที่จะเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณ นี่คือกับ สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ถึงคุณมากที่สุดตอนนี้ อยากทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวมาเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ อยากขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขา 10 ถ้วย และเขาก็รู้จริงๆว่าเขาจะต้องทำอะไร แต่บางสิ่งบางอย่างเขา มันอาจจะยัง ทำไม่ได้นะตอนนี้ มันอาจจะยังไม่ใช่นะตอนนี้ มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดี เพราะฉะนั้นได้แต่คิดถึงแล้วก็รอคอยคุณ นี่คือ เขาอยากจะฝาก เขาอยากจะบอกอะไรมาถึงคุณที่สุดนะคะ กับทุกพลังงานวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ยังไงก็ ถ้ารู้สึกว่าเจอ ถ้ารู้สึกว่าใช่ ก็ขอให้ใช้เวลา ให้เวลาเขา ให้เวลาเรา แล้วก็ทบทวนอะไรด้วยเหตุและผล ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะ เพราะว่าการตัดสินใจด้วยอารมณ์มันไม่ได้ช่วยให้อะไรเกิดขึ้นดีขึ้นนะคะ มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งนี้เขาฝากมาบอกถึงคุณที่สุดนะคะ กับทุกพลังงาน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ